มาทานข้าวกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกับพี่ภานะคะ อันนี้พี่ภามีอะไรมาทานนะคะ นี่ค่ะอาหารพี่ภานะคะ อาหารง่ายๆนะคะ <coughs> หอยแมงภู่นะคะ จานนี้นะคะ จานนี้ประมาณ 80 บาทนะคะ 80 บาทก็ไม่แพงนะคะ ถือว่าไม่แพงสำหรับที่นี่นะคะ แต่มันตัวไม่โตนะคะ ไม่ใช่หอยแมงภู่ของนิวซีแลนด์นะคะ จะตัวโต แล้วก็ผักต้มนะคะ น้ำพริกพี่ภาตำเองเลยนะคะเนี่ย ตำเสร็จตะกี้นี่เองนะคะ น้ำพริกจิ้มซีฟู้ดนะคะ วางตรงนี้เนาะ แล้วก็ยำปลากระป๋องค่ะ แล้วพี่ภาก็ไปเอาผักมากลัว <coughs> พี่ภาตำพริกแล้วพริกมันแช่แข็งนะคะ มันขึ้นจมูก ขึ้นคอพี่ภาเลยนะคะ แฟนพี่ภาก็ไอรีบวิ่งหนีไปเลยนะคะ ก็ เสียงขาโต๊ะหรือว่าเสียงพี่ภาจับขาโต๊ะไม่แน่นค่ะ ใช่จริงๆด้วย เห็นไหม เห็นไหม ขาโต๊ะไม่ได้ล็อกนะคะ แล้วเขาก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ เพื่อนๆค่ะ <coughs> เชิญมาทานข้าวด้วยกันกับพี่ภานะคะเพื่อนๆ มานั่งกินคุยคุยกันเนี่ยมันมีความสุขนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มารับประทานกับพี่ภาเลยนะคะ ทานข้าวไม่ได้ ไม่อยากจะทานข้าว หาโน่นหานี่นะคะ ทุกคน หาจน ไอ้โน่นไม่อร่อย ไอ้นี่ไม่อร่อย พี่ภาก็จะเปลี่ยนหาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน พี่ภาว่าพี่ภาตั้งโต๊ะไม่นั่น เดี๋ยวขอตั้งให้เหมาะๆก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คิดว่าโอเคแล้วนะคะ <coughs> มาทานข้าวกันค่ะ ถ้าทานหมดนี่นะพี่ภาเก่งแล้วนะคะ ตักทัพพีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนนี้ก็คือ น้ำซุปของพี่ภานะคะ น้ำซุปน้ำ ผักแม้วกับมะระนะคะ ของโปรดพี่ภา ต้มใส่กระดูกหมูนะคะ ก็โออยู่ค่ะ ขอโทษนะคะเสียงดัง ก็โอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะได้เผ็ดร้องไห้กันเลยล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ คุณสามีกับ น้องนิกคุยกันค่ะ อยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ ตัวก็ไม่โตหรอกนะคะ วางตรงนี้ดีกว่า พี่ภารู้สึกอย่างเดียวเผ็ดค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมาทาน กับพี่ภานะคะ มาทานข้าวกับพี่ภากันนะคะ พอได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ เผ็ดออกหูเลยค่ะพริกแขก ส่วนอันนี้นะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้อัด พี่ภาเอามาต้มอีกนะคะ ล้างน้ำแล้วก็เอามาต้ม สตงสเต็กไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กแม่พากินข้าวกับน้ำพริกจนชินนะคะ <laughs> ตอนนี้ YouTube เราก็ไม่ทราบว่าเป็นไรกันเนาะ พี่ภาก็มีน้องๆเตือน พี่อย่าไปตรงโน้นนะ อย่าไปตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่จะมีปัญหาอะไร พี่ภาก็อยากจะเป็นอิสระนะคะ อยากไปตรงไหนก็อยากไป พี่ภาก็อยากจะไป ใครจะมีเรื่องอะไรกันก็มีไป ไม่ไปเราก็คิดถึงนะคะ บอกว่า ถ้าพี่ภาไปตรงนั้น เดี๋ยวคนนั้นคิดอย่างงู้นอย่างนี้พี่ภาก็เลยคิดว่า แล้วเราคิดยังไงล่ะ ใช่ไหม เราก็รักทุกคนน่ะนะ ใครจะมีอะไรเราก็ไม่ เนาะเราไม่เกี่ยวเนาะ เพราะพี่ภาจำไม่ได้ว่าใครมีอะไรกับใครบอกตรงพี่ภาพูดจริง ๆ นะคะเนี่ย พี่ภาจำไม่ได้ คนนั้นก็น้องเรา คนนี้ก็น้องเรานะคะ ก็เลย พี่ภาก็เลยปล่อย อยากมีความสุขกับการทำตรงนี้นะคะ อยากมีความสุข เพราะว่าข่าวเข่าวอะไรพี่ภาก็ไม่ได้พูดนะคะ ไม่ได้เล่าเรื่องข่าวไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วพี่ภาก็ไม่อยากหาเรื่องมาเครียดมาอะไรนะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวพี่ภาจะต้องไปตัดอีก พยายามจะไม่ตัดค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็เผ็ดเผ็ดนะคะ ได้นี่นะคะ เคลือบกระเพาะ ทำไมพี่ภาถึงเอามาทานสดๆ เคลือบกระเพาะดีมากเลยค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารหรือว่าอะไรเขาก็แนะนำให้ทานนี่นะคะ ยังไงก็พี่ภาขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามพี่ภานะคะ <coughs> มาเป็นกำลังใจให้คนแก่มีแรงทำงานนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้มานั่งทานอาหารคนเดียว เพราะลูกสาวทานสปาเกตตี้ คุณพ่อก็ทาน chili con carne เนี่ย พี่ภาทำให้เขาคนละอย่าง <laughs> ตัวพี่ภาก็มาทำนี่ วันนี้ก็เลยเป็นอาหารหลายจานเลยละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่ภาและเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่ภายังมีคลิปเก็บเห็ดอีกเยอะที่จะลง ไม่แคร์ว่ายายบ้าที่ไหนเขาจะบอกว่าเขาอายแทนคนไทยนะคะ ที่ไปเก็บเห็ด ก็พี่ภาชอบนะคะ ชอบเก็บเห็ดมันสนุก สนุกอึอะอึอะอยู่คนเดียวดีนะเพื่อนไม่ได้ยินในนั้นนะคะ ตอนปิดนั่นแล้วนั่งอุ้ยอุ้ยดีใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ